สวัสดีครับ มาพบกับประเด็นอัปเดตด้าน ESG กับ ESG Biweekly Update โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ความเคลื่อนไหว ESG ของโลก สหภาพยุโรปเนี่ยได้เสนอร่างกฎหมาย เพิ่มปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติเป็นร้อยละ แปดสิบ ของปริมาณการบริโภค ให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวปีที่แล้ว ปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติได้ลดลงไปต่ำกว่าร้อยละ ยี่สิบ ผนวกกับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงทางพลังงานของสหภาพยุโรป ทางด้านราคาคาร์บอนเครดิตในตลาดโลก ส่วนใหญ่ก็ยังคงปรับลดลงนะครับ โดยลดลงสูงสุดที่ตลาดเกาหลีใต้ เนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการขาย emission permit ส่วนเกิน ในขณะที่ราคาคาร์บอนเครดิตในตลาดแคลิฟอร์เนียได้ปรับสูงขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้เพิ่มปริมาณการส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี ไปยังทวีปยุโรปสำหรับประเด็นด้าน ESG ของไทยนะครับ รายงาน World Happiness Report ปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกได้แก่ประเทศฟินแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า แล้ว ขณะที่ประเทศไทยถูกจัดอันดับให้อยู่อันดับที่ หกสิบเอ็ด จากการจัดอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศทั่วโลก ทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เสนอรายงานสถานการณ์สิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคณะรัฐมนตรีรับทราบ โดยทรัพยากรธรรมชาติส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ขณะที่สาขาที่แย่ลงก็ได้แก่ด้านมลพิษแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เนื่องจากปริมาณขยะมูลฝอยที่เพิ่มขึ้น ปัญหาฝุ่นละออง อุณหภูมิเฉลี่ยที่สูงขึ้น แล้วก็ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น สำหรับประเด็น ESG ที่ภาคธุรกิจจะต้องติดตามนะครับ ประกอบด้วย สอง ประเด็นด้วยกัน ด้านที่หนึ่งเนี่ยหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับฟังความคิดเห็นแนวนโยบายภูมิทัศน์ใหม่ทางด้านการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยคาดว่าหลังจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเองจะมีการออกหลักเกณฑ์เพื่อกำกับดูแลสถาบันการเงินเพิ่มเติมภายในปีนี้ เช่นการจัดกลุ่มกิจกรรมสีเขียวหรือที่เรียกว่า Green Taxonomy แนวทางการปฏิบัติสำหรับการประเมินความเสี่ยงทางด้านสภาพภูมิอากาศ โดยธุรกิจภาคสถาบันการเงินเองจะต้องเตรียมจัดทำรายงานความเสี่ยงทางด้านสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ปรับปรุงแนวทางการดำเนินธุรกิจในอนาคต นอกจากนี้ประเด็นที่สองเนี่ยสำนักงานกำกับหลักทรัพย์ของสหรัฐได้เสนอข้อกำหนดให้บริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยจะต้องเผยแพร่รายงานความเสี่ยงทางด้านสภาพภูมิอากาศ โดยบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะต้องจัดทำรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยธุรกิจส่งออกของไทยเองที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐ จะต้องมีการจัดทำ carbon footprint เพื่อคำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยเช่นกัน โดยสินค้าส่งออกของไทยไปยังสหรัฐที่สำคัญเนี่ยได้แก่ เครื่องคอมพิวเตอร์ ผลิตภัณฑ์ยาง ผลิตภัณฑ์อัญมณี รถยนต์และส่วนประกอบ แล้วก็เครื่องจักรกล สามารถติดตามความเคลื่อนไหวด้าน ESG กับ ESG Biweekly Update ได้ที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทย ขอบคุณครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ